มาแล้วยัง อ่ะมาแล้วนะคะอ่ะเมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะเหมือนจะห่างหายไปนานมากค่ะแต่ว่าก็อาทิตย์หนึ่งเนาะเรามาเจอกันนะคะอ่ะวันนี้นะคะจริงๆแล้วนะคะดิฉันได้มา สักพักแล้วนะคะตัวAqua Celestia นะคะแล้วก็ Aqua Celestia Cologne นะคะแล้วก็คือใช้นะคะพยายามแบบลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยวันนี้เรามาดูนะคะ2ตัวนี้ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยจากบ้าน MFK นะคะก็คือบ้านคุณ Francis Kurkdjian นั่นเองนะคะ อ่านว่าเคอร์ชองแล้วกันนะคือจะอ่านว่ายังไงก็ใครอ่านว่ายังไงก็ฝากบอกไว้ตรงคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าดิฉันอ่านผิดหรือเปล่านะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะสำหรับ2ตัวนี้นะอ่ะบอกก่อนนะว่า คุณ Francis Kurkdjian เนี่ยเป็น perfumer นะคะที่มีแบบ เรียกว่า ชื่อเสียงระดับค่อนข้างที่จะแบบต้นๆของโลกนะคะแล้วก็ดิฉันก็ปลาบปลื้มเขามากนะคะเพราะว่าน้ำหอมที่เขาทำเนี่ยเขาทำออกมาได้แบบดีนะคะแล้วก็ดิฉันโปรดปรานเกือบทุกกลิ่นของเขานะทำแล้วก็กลิ่นของเขาก็จะเป็นแบบเอกลักษณ์นะคะที่แบบ คิดว่าดมปุ๊บคือต้องนึกถึงคุณ Francis Kurkdjian ก่อนนะคะอย่างเช่นตัว Baccarat Rouge นะคะ540นะคะแล้วก็อีกหลายๆตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้นะคะก็เป็นที่นิยมเป็นที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างมากนะคะ Baccarat Rouge 540นะคะกลิ่นถุงยางมือนะคะกลิ่นไม้นะคะที่เป็นยางกลิ่นถุงมือยางอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ถุงยางมือนะ กลิ่นถุงมือยางนะคะอ่ะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกก่อนนะคะ ซึ่ง2ตัวนี้นะคะตัวนี้ออกมาก่อนนะคะแล้วก็ตามมาด้วยตัวนี้ล่าสุดของปี 2021 นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงตัวAqua Celestia ก่อนนะคะตัวนี้นี่เองนะคะอ่ะ นี่นะคะ นะคะ Aqua Celestia ขวดก็จะเป็นใสๆนะคือถ้าเกิดว่าขวดเป็นใสๆแบบนี้ไม่มีป้ายนะคะก็คือเป็นตัวอักษรที่พิมพ์ลงบนขวดเลยนะคะก็น่าจะเป็นแบบ Eau de Toilette นะคะเดี๋ยวดิฉันขอดูก่อนใช่จริงๆด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Eau de Toilette นะคะ แล้วขวดของเขาก็จะแบบเป็นเอกลักษณ์มากฝาเขาสวยเป็นโลหะนะคะ หนักนะคะหนักเลยนะคะเป็นโลหะนี่ เป็นโลหะนะคะใช่ไหม น่าจะเป็นโลหะ นะคะ ขวดเขาสวยแต่ดูแบบคลาสสิกมากนะคะ มาดูตัวนี้ก่อนนะคะ Aqua Celestia นะคะ เป็นน้ำหอมแนว floral green นะคะ เป็น for women and men นะคะ ก็คือใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ มีความเป็น green นะคะ citrus แล้วก็ aromatic นะคะ powdery เล็กๆนะคะ musky นะคะ แล้วก็มีความ fruity หน่อยๆนะคะ เป็นน้ำหอมที่ออกมาปี 2017 นะคะ แล้วก็ มีโน้ตดังต่อไปนี้นะคะ โน้ตของเขา top note ก็จะมี lime นะคะ mint blackcurrant นะคะ neroli นะคะ middle note ของเขามี mimosa นะคะ green note แล้วก็ rose นะคะ base note เป็น musk นะคะ บอกเลยว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่อีกกลิ่นหนึ่งที่เราชอบที่เราปลื้มของเขานะคะเป็น ถึงจะเป็น Eau de Toilette นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นใช้สำหรับช่วงซัมเมอร์ช่วงสปริงนะคะ หรือว่าเป็นช่วงเป็นแบบ ยังไงอะ อากาศแนวแบบเขตร้อนนะคะ ประเทศไทยอะไรทำนองนั้นนะคะแบบร้อนชื้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวนี้มันออก fresh สะอาดสดชื่นนะคะ ตัวนี้ Francis นะคะ Francis Kurkdjian นะคะ Paris Aqua Celestia เดี๋ยวเราฉีดก่อนนะคะ คือกลิ่นเขาเนี่ยคือแบบ เป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นสะอาดนะคะ ปรื๊ดแรกเลยนะคะ ทำให้เรานึกถึงแบบมะนาว เปลือกมะนาวอะไรทำนองนั้นนะ มีความเป็นเปลือกมะนาวที่แบบ สะอาดนะคะ มีความเปรี้ยวนะคะ ปื๊ดแรกคือมีความเปรี้ยวคือกลิ่น จับเนี่ยมีความเปรี้ยวเลยนะคะ เปรี้ยว มีความดอกไม้ที่แบบซ่อนๆอยู่ข้างหลังนะคะ แต่ว่าความเปรี้ยวนี่ชัดเจนมาก เขาบอกว่ามีมิโมซาด้วยนะคะ เป็น base note เอ้ยเป็น middle note นะคะ แต่ส่วนตัวนะ ไม่ค่อยได้กลิ่นมิโมซาเท่าไหร่นะคะ มิโมซาเป็นดอกไม้สีเหลืองนะคะ ที่มีความ powdery เล็กๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยได้กลิ่นแบบแนว green note ซะมากกว่านะคะ คือโดยรวมของเขาเนี่ยเป็นกลิ่นแบบ green note เป็นกลิ่นมะนาวสะอาดสดชื่นนะคะ มีกลิ่นดอกไม้แฝงๆนะคะ แล้วก็ ส่วนสุดท้ายของเขาเนี่ยที่เราได้กลิ่นก็จะเป็น powdery หน่อยๆนะคะ น่าจะมาจากพวกมิโมซาแล้วก็มัสต่างๆนะคะ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยจะให้ความ powdery นะคะ มีความแป้งสะอาดสะอาดติดผิวอะไรเงี้ย หอมนะคะ ชอบมากนะคะสำหรับกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่เราชอบมากนะคะ ฝากไว้หน่อยนะคะสำหรับ ไมสันนะคะ Francis Kurkdjian Paris กลิ่น Aqua Celestia นะคะสำหรับนะบอกก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเราว่าใส่ไปเรียนได้นะมันรู้สึกสะอาดอ่ะมันรู้สึกสดชื่นใส่ไปทำงานก็ได้นะคะไม่ทำร้ายคนรอบข้างแน่นอนแล้วก็ แต่ว่านะคะต้องเหมือนพกนะคะขวดเล็กๆไปด้วยนะคะไปเติมระหว่างวันนะคะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยความทนก็น่าจะสักประมาณราวๆ 3-4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็ skin scent ก็ประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงนะคะก็หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้กลิ่นแล้วนะคะ มันมีความ fresh ความเขียวนะคะ ส่วน rose นี่ก็แบบ rose บางๆมากนะคะไม่ค่อยแบบว่าจะมีความหนักของ rose นะคะ นะฮะตัวนี้นะคะFrancis Kurkdjian นะฮะตัว Aqua Celestia นะคะอักษรสีเงินฝาสีเงินเป็นโลหะนะฮะอ่ะโอเคนะคะตัวต่อไปเลยดีกว่านะคะอันนี้วางไว้ก่อนนะคะตัวต่อไปก็จะเป็นตัว ที่ออกมานะคะ ปี 2021 ก็น่าจะออกประมาณ น่าจะ 3-4 เดือนขออภัยถ้าจำผิดนะคะเพราะว่าแต่เราเพิ่งได้มายังไม่เกินเดือนนะคะตัวนี้เป็น Aqua Celestia นะคะ Cologne Forte นะคะตัวนี้คือเราว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบบางๆอยู่แล้วนะคะแล้วก็ทำออกเป็น Cologne Forte ตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมแนว Fruity Citrus นะคะ Fruity ใช่ไหมเป็น Citrus นะคะคือทำออกมาแนวแบบให้เข้ากับช่วง Spring Summer นะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นแนวแบบ Fruity Citrus น่ะมีความสดชื่นเป็นหลักนะเอาจริงๆนะเวลาคือเราเนี่ยเรานึกว่าเวลาเขาทำออกมาคือเป็นแบบต่อยอดจากตัวนี้นะคะก็เป็นแนวโคโลนสดใสอะไรทำนองนี้นะคะแล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่า Forte ก็น่าจะเป็นแบบแนว intense นะคะมีความเข้มข้นขึ้นนะคะใครทราบนะคะ ก็บอกหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะแล้วนะคะขวดของเขาเป็นสี ฟ้านะคะแล้วก็ตัวนี้จะออกมาทั้งหมด3กลิ่นด้วยกันนะคะก็จะเป็นตัวสีฟ้าคือตัวนี้นะคะ Aqua Celestia นะคะแล้วก็สีเหลืองก็จะเป็น วีเต้นะคะหรือว่าไวเต้นะคะ Cologne Forte เหมือนกันนะคะสีเหลืองแล้วก็สีเทานะคะอนุแล้วก็สีเทาตัว Aqua Universalis นะคะ Cologne Forte นะคะก็ทำออกมาเป็น3รุ่นนะคะ3สีนะคะน่าจะทำออกมาเป็นอย่างที่บอกนะคะช่วง Spring Summer ทำให้รู้สึกว่ามันเบาขึ้นสบายขึ้นมีความ citrus มากขึ้นนะคะสำหรับตัวนี้นะคะฝาเขานะคะเป็นพลาสติกอ่ะ ซึ่งแบบ เนี่ยฝาเป็นพลาสติกนะคะซึ่งรุ่นก่อนๆของเขาเนี่ยฝาเขาก็จะเป็นแบบ โลหะนะคะสวยงามมากนะคะดูคลาสสิกดูแบบมีมนต์ขลังมากนะคะฝาเขาแบบหนักมากจริงๆนะคะอ่ะเรามาดูดีกว่านะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นน้ำหอมแนว citrus นะคะทำออกมาเป็น top note นะคะมี blackcurrant bergamot mimosa jasmine นะคะแล้วก็ base note เป็นมัสนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะเราใช้เนี่ยมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะคะออกเปรี้ยวนะคะเป็นแบบเป็น white floral เป็น jasmine ที่มีความเปรี้ยวนะคะ นี่นะคะ แล้วจะบอกว่านะคะตัวนี้เนี่ยเวลาเราฉีดบนผิวนะคะแล้วก็ฉีดบนเสื้อผ้าเนี่ยมันจะให้แบบความ ให้กลิ่นนะคะที่มีความแตกต่างกันเลยนะคะอย่างเช่น เนี่ยเราฉีดบนกระดาษนะคะก็จะมีความเป็นมะนาวมีความเป็นเบอร์กามอตนะคะสำหรับรุ่นก่อนนั้นนี้ก็จะเป็นกลิ่นที่ออกมะนาวเปลือกมะนาวใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้มันออกแบบเบอร์กามอตคือชัดกว่าเลยนะคะ แล้วมันจะมีความเปรี้ยวนะคะซึ่ง มันเป็น jasmine ที่มีความเปรี้ยวอ่ะ นะฮะ เนี่ยปื๊ดแรกเลยนะที่ฉีดออกมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกถึงแบบความเป็นเบอร์กามอตอ่ะ ทำไมถึงรู้ใช่ไหมว่าเบอร์กามอตซึ่งเบอร์กามอตเนี่ยจริงๆเราชอบมากเลยนะเราเนี่ยมีเป็น essential oil ต่างๆนะคะเบอร์กามอต ซึ่งติดบ้านไว้เลยนะคะเพราะว่าเราจะใส่เป็นเครื่องใส่ essential oil อ่ะลงในเครื่องอโรมานะคะเปิดบ่อยมาก เนี่ยเบอร์กามอตรู้เลยว่าเป็นเบอร์กามอตที่แบบ ชัดเจนมากเปิดปุ๊บ รู้เลยนะคะว่าเป็นเบอร์กามอตนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับบนผิวนะคะ บนผิวเรานะคะอยู่ได้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะแล้วก็บนเสื้อผ้าเนี่ยก็น่าจะประมาณ 7-8 ชั่วโมงได้นะคะพอ 8 ชั่วโมงเนี่ยก็เริ่มแบบไปละไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บนผิวก็ไม่เกิน 3 ชั่วโมงนะคะไม่เกิน 4 ชั่วโมงอะไรทำนองนั้นนะคะแต่ว่าบนผิวคนอื่นเราไม่รู้นะเพราะว่าบนผิวเราเนี่ยมันน้ำหอมส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยติดผิวนะคะก็เลยแบบว่า อยู่น้อยนะแต่ว่าสำหรับโคโลนเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะเราว่ามันโอเคแล้วสำหรับตัวโคโลนนะคะ นะคะอันนี้นะคะสำหรับ Aqua Celestia Cologne Forte นะคะของ MFK นะคะ Francis Kurkdjian นะคะตัวนี้ นะคะ นะคะสำหรับตัวนี้นะส่วนตัวเราว่ามันมีความเปรี้ยวมากนะคะเป็นดอกไม้ที่มีความเป็นจัสมินนะคะที่มันมีความเปรี้ยว แล้วจะให้อธิบายยังไงอ่ะคือเราเนี่ยใช้ไปสักประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะอย่างที่บอกนะคะความทนน้อยมากนะคะแต่นะคะมันก็โอเคสำหรับพวกโคโลนต่างๆนะคะเป็น Cologne Forte นะคะ แล้วก็ มันจะมีความฉุนน่ะซึ่งทำให้เรานะนึกถึงกลิ่นแบบกลิ่นฉี่อ่ะอุ้ยขอโทษนะคะ MFK ขอโทษนะ Francis Kurkdjian นะคะแต่ว่ามันจะ มีกลิ่นอย่างนั้นจริงๆนะคะทำให้เราแวบขึ้นมานะคะแบบปลายๆจมูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะมีความกลิ่นฉี่อยู่นี่มันจะมีเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวจนแบบมีความฉุนเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย บนผิวเรานะคะแต่พอฉีดบนกระดาษเนี่ยความฉุนน่ะมันน้อยมากมันจะมีความเปรี้ยวนำนะคะแล้วฉุนตามแล้วก็เป็น white floral หรือว่าเป็น jasmine นะคะซึ่งเราได้กลิ่นจริงๆนะได้กลิ่นแบบนี้จริงๆเนี่ย มันจะมีความฉุนเล็กๆเราคิดว่าน่าจะมีความเปรี้ยวจนฉุนนะคะจาก Black Currant นะคะแล้วก็จาก Jasmine เองนะคะ นะคะประมาณนั้นนะคะสำหรับตัวนี้แต่ ชอบขวด <laughs> เลยซื้อมานะคะอ่ะแล้วก็มันจะมีตัวสีเหลืองนะคะซึ่งเรากำลังตามมานะคะเป็นรุ่น Aqua Vitae นะคะหรือว่า Vitae นะคะ Cologne Forte เหมือนกันนะคะกำลังตามมาเดี๋ยวจะ มาเมาส์มาพูดคุยให้ฟังเนาะอ่ะโอเคนะคะถ้าสมมุติว่าเราให้เราเลือกนะอ๋อเดี๋ยวลืมบอกไปนะคะสำหรับรุ่น Aquacelestia เนี่ยมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือเป็นรุ่น Eau de Parfum นะคะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ อ่ะมันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็นรุ่น Eau de Parfum นะคะซึ่งนะคะเป็นแบบมีป้ายอ่ะป้ายขาวๆอะไรอย่างเงี้ยเขียนว่า Aqua Celestia Forte Eau de Parfum นะคะรุ่นนั้นเป็น Eau de Parfum จริงๆแล้วก็มีทั้งหมด3รุ่นนะคะที่เป็น Aquacelestia นะคะแล้วเป็นแนว Citrus Green เหมือนกันนะคะแล้วก็มันจะมีเพิ่มตัว Black Currant Blossom นะคะก็คือดอก Black Currant นะคะมี Jasmine นะคะมี Lily of Valley ที่เติมเข้ามานะคะเราคิดว่าคงจะมีความ White Floral เพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้มีความเป็นติดทนอะไรทำนองนั้นมากขึ้นแต่นะคะอันนี้ดูโน้ตคร่าวๆนะคะแต่ว่าเราก็ยังไม่เคยดมนะ ถ้ามีโอกาสดมนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาเล่าสู่กันฟังดีกว่ามาแชร์สู่กันฟังนะว่ากลิ่นมันเป็นยังไงต่างจาก2กลิ่นนี้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรานะคะถ้าให้เลือก2ตัวนี้นะเราเลือกตัว Eau de Toilette ตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้เรารู้สึกว่ามันเปรี้ยวเกินไปนะคะมันมีความเปรี้ยวแล้วยิ่งพอฉีดบนผิวเราเนี่ยมันเปรี้ยวเข้าไปอีกนะคะทำให้รู้สึกว่ามีความฉุนเล็กๆนะคะกลิ่นฉุนหน่อยๆนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเราว่ามันเป็นแบบอะไรที่ fresh กำลังดีนะคะสำหรับตัว Eau de Toilette เนาะ นะคะอ่ะวันนี้นะคะไปแล้วนะคะแล้วก็ฝากคลิปของเมย์ไว้ด้วยนะคะใครเข้ามาครั้งแรกนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกดกดไปเลยนะคะใครไม่กดก็ไม่เป็นไรค่ะเข้ามาดูเข้ามาเม้าท์มอยกันเฉยๆก็ได้นะคะอ่ะวันนี้ไปแล้วเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะอาจจะเป็นคลิปทำผมนะคะอาจจะเป็นคลิป แต่งหน้าอาจจะเป็นคลิปเครื่องสำอางนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคลิปน้ำหอมนะคะ นะคะฝากกดไลค์ Subscribe ไปด้วยนะไปแล้ว จ้ะบาย